เราจะมาตีช้างด้วยเคียวนะแล้วก็บอสบิวตี้ฟูลด้วยนะล้างเกาะด้วยเคียว
มาดูว่าพายุใครจะแรงกว่ากันมา
มามือเป็นไง
เอ้ยแต่เราต้องตบด้วยหมัดนะ
เออมาด
อ่าโดนไปีแล้วโดนไปแล้ว
มาดีมาดีมาดี
ดูว่าเคียวใครมันจะ อลังการกว่ากันมา โอ้ย
เออมาดิติดพื้นไปดิ
โดนปั่นด้วยโดนปั่นไปดิ
เฮ้ยครึ่งหลอดเลยอะบอสช้างอะ
ปกติรถช้างตีไม่ค่อยเข้านะ
โอ้โอ้โอ้ ฮะ
ปกติมันตีไม่ค่อยเข้านะ
เดี๋ยวเราไม่ค่อยเข้า
บอสอะ ช้างอะโอ้โหจะตายจะตายเว้ย
มาดิไม่ได้กลัวครับเออ
เออใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่
จริง อุ้ย อุ้ย พ่นไฟมันมีดาวพ่นไฟด้วยเว้ย
เออ
ไอตอนสุดท้ายอ่ะ
อืม เป็นแบบไฟแบบร้อนแรงอ่ะไฟสีฟ้า อ๋อไม่โดนไม่โดนงานงอกงานงอก
มันโดน
นั่นไง
ฉันจะพาเธอเดิน
ระเบิดอากาศ
ไม่รู้คอมโบต่อเลย
ระวัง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 จะตายเด้อไม่ใช่ร่างฟ้าเด้อ นั่นไง ระวังระวังระวังเราต้องใช้หมัดเราต้องใช้หมัด ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มตึงตึง
จริงจริง
หนุ่มตึงตึงต้องใช้หมัด เราจะได้เอ้า
กระชาก
ยากว่ะยากว่ะยากว่ะ
กระชาก
ว้าวแรงจริงนะ แรงจริงแรงจริง
จริงด้วย
แรงจริงอยู่แรงจริงอยู่
ตีบัวทั้งหมดด้วยเคียวทั้งหมด
ตีด้วยเคียวแต่ว่าจบด้วยหมัด ได้เปล่าไม่รู้
เคียวเราเป็นไฟ เคียวเราเป็นไฟมันมังกรเราก็เป็นไฟ
อืม
จริงป่ะ
จริง
เคียวเราเป็นไฟใช่ไหม
มันเข้ากันอยู่นะ ไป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 
ชาร์จช็อต วิ่ง
ไกลอยู่นะ ไกลอยู่นะ เอา เอาแล้วเอาแล้ว วุดไปหนึ่งวุดไปหนึ่ง ได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย ใช้เวลาเยี่ยมหลบได้
เฮ้ยคอมโบไม่โดน
อย่าโง่โอ้
คอมโบไม่โดน
ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เจ็บหรอกจริงๆมันโดนแค่ขอบ ไปขึ้นดาบ
เดี๋ยว โดนนี่นี่ไงโดน
ไม่มาโดนวะ
มันเร็วไป มันเร็วไป เออ ไม่ถึง
อาบูบาราบูรัววิ
โดนแล้วโดนแล้ว
วิ บัง
โหยากจริงยากจริง ไม่มีใคร เขายังเป็นที่หนึ่งในบอสที่แข็งแกร่ง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เออ
ต้องพุ่งไปทีนึงด้วยนะไม่งั้นไม่ถึง
อืม เหรอ
ใช่
พุ่งไปก่อนทีเหรอ
ใช่กดคิวไปที
กดอะไรนะ
กดคิว
อ๋อแดดไปทีนะ อ๋อ เราอ๋อ ช้าเกินไปเปล่าจะโดนสวนเปล่า โอ้โดนขัดโดนขัด
ฉันจะเพล
เออเลือดน้อยเลือดน้อยเลือดน้อย นั่นไงนั่นไงนั่นไงโดนขัดโดนขัด
เฮ้ยมันมันไม่โดน
ให้เวลามันเยอะไป โอ้หมอเอ้ย เยี่ยมจบสวย จบสวยโดนพอดีเป๊ะเลย
ใช่
รอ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 
เอททอนเลย ไม่ได้ด่า
ไม่ได้ดาว ไปตัวตัวสุดท้าย ไหนอะ บอสเรียกว่าบอสอะไรตัวนั้นอะที่อยู่ในถ้ำอะ เฮ้ยตรงนู้นอะ
ตัวสุดท้ายเลยพระเอกเลย
เออเกาะนี้อะเกาะนี้แรงด้วย
พระเอกเลย
ไหวเปล่าไม่รู้ เกิดตายนี้กลับไปเกิดนู่นห่างไกลความเจริญเช่นเดิม เอาเลยเฮ้ยไม่รอเลยไม่รอเลือดหน่อยอ่ะ วอร์มก่อนฟิต เก็บกล่องกันเก็บกล่องกันเก็บกล่องกันไม่เสียเที่ยว
เดี๋ยวนะของนี้เท่าไหร่
เป็นหมื่นอ่ะโอ้โหแปดพันเก้าพัน โอ้โหเป็นเงินการเก็บกล่องระดับ
สุดยอด
พรีเมียม
พร้อมยังพร้อมยัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยแปลงร่างไหมหรือว่าเอาเปิดด้วยหมัดเหรอ
เปิดด้วยคอมเบอร์
เอาเลยเอาเลย
มันเอาเอาทางไหนดีอะที่มันแคบอะ
อย่างนั้นแหละ
ทางนี้เลยใช่ไหม
เออ ยังไงก็หนีไม่พ้นอ่ะ โอ้มา ยังแรงเหมือนเดิมครับ ตัวนี้บอกเลยว่า
ไม่โดน มันครึ่งหลอดแล้วอะ
โอ้
มาดิไม่ได้กลัว
โอ
ไปทาง้นี้เลยกัน
ย เดี๋ยวนะเราจบด้วยหมัดนะ
ไม่คิดว่าเอามาดีกว่า
เออ
ก็คอมโบแต่ละ
แต่ว่าหมัดนี่มันช้ามากเลยเป็นหมัดธรรมดาเนี่ย เออ
ตบหัวไปที
ตบหัวไปที่แตกเลย ไปไหนต่อ
อุ้ย ลอยได้
สูงอยู่ เลิฟเหรอ
ใช่
มามา
แต่เลิฟตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษเพราะว่าเราจะเอาโยลูไป
อืม ทำไมอ่ะ
อยากลอง
ลองกับยูรุเหรอ
ใช่ ลองกับโยลู
ดูดูระดับมันด้วย เคียวนี่ระดับ
คุยอยู่ใกล้ๆกันเลยเว้ยมันอยู่ใกล้ๆกันเลยเว้ย
อืม
อืมมันไง ไง เด้อ
ไม่โดนใกล้เกิน หืม บางครั้งเราก็ไวไป
มาดิ มาดิ อืม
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 เหมือนไฟแบบไฟแก๊สอะ ไฟออกสีฟ้าฟ้า อ๋อ
แข่งได้ไงวะ
อืมอืมเต็มไปดิ
เอาโดนขัด โดนขัด skill combo ต่อไม่ได้เลย ลาพระมีเนาะ
มีแต่ไม่ใช้
เฮ้ยโจรบุกพอดีเลยว่ะ
อ๋อไม่เอาผลดิเผื่อได้ผลตันตอนนี้อยากกำลังอยากได้ผลตันอยู่ด้วย
เอาผลตันไปทำไมอะไม่ได้ไปใส่ผล
เดี๋ยวไปเปลี่ยน เก็บไว้ในคอลเลคชัน อืออืออือเดี๋ยวมันจบด้วยหมัดนะ
เนี่ยต่อยอยู่
อือ
เหมือนไปเองด้วยอ่ะมันง่ายมาก
เดี๋ยว
เต็มหน้า อืม คือไปเป็นอะ
อยู่บนหลังคานู่น เร็วๆเดี๋ยวมีโจรบุกอยู่
สวย
ไปแล้วไปโอล่าต่อ ผมบุกเพียบ
ใช้รองเท้า อันเน่ ทำว่าจะลืมปิดให้ด้วย
คลิปนี้ ครบชุดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
ของมิติครบ
ตอนแรกอาจจะเอาแค่ ทำ หมัดเฉยๆ
กระจอกจริงๆพวกนี้
ฟันไปเลยก็ได้มั้ง เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย
<laughs>
อืม โอ้โหมาลุมต้มเลย
อันนี้เน่อันนี้เน่
พระนี่มันใช้หมัดไม่ค่อยโดน
ยิงได้ลูกเจ๋งเหรอ
อืมหลบได้
มันระวังหลบง่าย
อืมอืม อืมติดอ่ะ ต้องกระโดดแล้วหัวทิ่มลงปะ
โยน
อืมจะรู้ดิ ไอตัวนี้ป่ะไอตัวนี้ป่ะ
ตัวนี้แหละตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้าย
เหรอ
เย้
ไปปิด ไปแล้วท่านผู้ชม
บาย